นั่นแหละถ่ายแต่ไม่ดี
ชีวิตคนกับหมา
ไม่ได้แล้วไม่เอาแล้วพอ
เรียกไปสิ
รักให้สุด
เขาไม่ขีดแล้ว
โดยไม่ต้องมีเงื่อนไข หมาไม่สนใจว่าคุณจะรวยหรือจน
เขาจะนอน
ไม่สนใจว่าคุณจะหงุดหงิดหรือร้องไห้
มานั่งนี่
เขาก็รักคุณเหมือนเดิม
ตรงนั้นรก
ทุกๆวัน ความรักของหมาเท่ากับ
มาทีนี้มา
ไม่ขออะไรตอบแทน แค่ได้อยู่ใกล้คุณก็พอแล้ว
มาเนี่ย
ความสุขอยู่ที่ปัจจุบัน หมาไม่กังวลว่าเมื่อวานคุณดุเขา หรือทุบตีเขา หรือพรุ่งนี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
เยอะมาก
เขาแค่อยากมีความสุขตอนนี้กับคุณเท่านั้น เพราะสำหรับหมาทุกวันคือวันพิเศษ ถ้าได้อยู่กับคนที่เขารัก การพักผ่อนคือเรื่องสำคัญ หมาไม่ฝืน ถ้าเหนื่อยก็นอน ถ้าอิ่มก็พัก
มานี่
ถ้าเครียดก็มานอนข้างๆกับคนที่เขาไว้ใจ
หันหัวเขาเนี่ย มาเดินนี่เลยมาใกล้ๆโอ้ต้องให้ฉันบอก
เพราะบางครั้ง
เขาเหลี่ยมตามองเนี่ยเห็นไหม
การหยุดคือวิธีเยียวยาที่ดีที่สุด ซื่อสัตย์ กับสิ่งที่รู้สึก หมาร้องเวลากลัว หมาหอนเวลาคิดถึง ดีใจแบบไม่ต้องปิดบัง เขาไม่เล่นบท ไม่ใส่หน้ากาก เขาซื่อสัตย์ต่อใจตัวเอง มากกว่าหลายๆคนบนโลก การเฝ้ามองเงียบๆ ก็แปลว่ารักได้ หมาไม่จำเป็นต้องพูด เขานั่งข้างๆคุณตอนคุณเศร้า เขาเฝ้าดูคุณจากอีกฝั่งห้องตอนคุณทำงาน
ดู
เขาวางหัวลงบนตักคุณโดยไม่พูดอะไรเลย และนั่นคือคำว่าฉันอยู่ตรงนี้นะ ที่ชัดเจนที่สุด ให้อภัยได้เร็วและจริงใจ หมาไม่เคยโกรธนาน
สงสัย แต่ทำอะไรวะ
ต่อให้คุณดุเขาเมื่อกี้อีก5
เนี่ย
นาทีเขาก็เดินมาหาคุณเหมือนเดิม
นอนนะ
เพราะสำหรับหมาความรักสำคัญกว่าชนะ ชีวิตมันสั้น อย่าเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญ หมาอยู่กับเราไม่นาน
โอ้ยตัวคดเลยดูตัวงอความยาวจัด
แต่เขาสอนเราว่า ไม่ต้องรอวันพิเศษหรอก แค่ได้อยู่ด้วยกันวันนี้ก็ดีที่สุดแล้ว
เดี๋ยวตะคริวกิน เดี๋ยวตะคริวกิน
และเมื่อวันสุดท้ายมาถึงเขาก็จะยังอยู่ในใจคุณ พร้อมบทเรียนเงียบๆที่สอนด้วยการอยู่ บางครั้งชีวิตไม่ได้ต้องการคำสอนจากหนังสือ แค่เราฟังให้ดีหมาตัวนั้นกำลังสอนคุณเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ทุกวัน และนั่นอาจเป็นของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เขาทิ้งไว้ให้เรา ขอขอบคุณบทความจาก โซนสตอรี่ มาณที่นี้ด้วยนะครับ